สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เศรษฐีป้ายแดง สี่ราศี หมอไก่เจาะดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้นะคะ เป็นการเจาะดวงจากหมอดูชื่อดังทางด้านโลกออนไลน์ นั่นก็คือหมอไก่หรือว่าพอพาทินีนะคะ หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปตามได้ที่เพจของหมอไก่พอพาทินีเลยค่ะ เป็นการเช็คดวงครบละเอียดที่สุดนะคะ เป็นภาพรวมชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม ความสำเร็จมาแบบช้าๆทีละเรื่อง ถ้าจะถามว่าชาวราศีธนูดวงดีเรื่องไหนมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องที่ดีที่สุดที่ทำให้ชาวราศีธนูยิ้มได้มากที่สุด นั่นก็คือเรื่องของการงานนั่นเองค่ะ เหมือนแสงสปอตไลท์ส่องมาที่คุณตรงๆ การงานจะโดดเด่น มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ทำในงานแปลกๆ หรืองานที่ไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ โดยรวมถือว่าดวงชะตาในเรื่องของการงานดีมากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา ความสำเร็จความสมหวังกำลังรอคุณอยู่อีกไม่ไกลแล้วค่ะ มีเกณฑ์หาเงินได้เป็นกอเป็นกำ รายได้ไหลเข้ากระเป๋าเหมือนน้ำป่าไหลหลาก แต่ประเด็นคือรายจ่ายก็ไม่น้อย พอขจับตัวทีหนึ่งก็เหมือนจะได้ยินเสียงเงินที่รั่วไหลออกจากกระเป๋า จะปวดหัวเรื่องเก็บเงินไม่อยู่ แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะเรื่องที่ต้องจ่ายออกไปเป็นเรื่องที่จำเป็นทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงในครอบครัว หรือการลงทุนที่จะเป็นการต่ออนาคตทางการเงิน ซึ่งจะทำให้ฐานะมั่นคงและดีขึ้นไปอีกระดับนะคะ ใครมีคู่แล้ว ถือว่าเป็นคู่รักที่ดี ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ให้อีกฝ่ายประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์รักมั่นคงราบรื่น ไม่ว่าจะเจออุปสรรคไหนๆ ก็จะยังจับมือกันแน่น ไม่มีทางปล่อยมือจากกันไปอย่างแน่นอนค่ะ ใครโสดอยู่นะคะ จริงๆแล้วคนที่มองหานั้นก็อยู่ใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละค่ะ ขอให้ลองเปิดใจดูสักครั้ง แล้วจะรู้ว่าคนที่ใช่ไม่ได้อยู่ไกลจากตัวคุณเลยนะคะ ชาวราศีธนูแม้ว่าจะแข็งแรงมาโดยตลอด แต่ก็ต้องระวังการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันฉับพลันเอาไว้สักหน่อย รวมถึงเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว เพราะเหตุที่ไม่ได้คาดคิดด้วยค่ะ แต่ชาวราศีธนูไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะเรื่องที่ว่านั้นจะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เท่านั้นเองค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ มาแบบช้าๆ แต่เข้าเส้นชัยก่อนใครเพื่อน เรียกได้ว่าปังแน่เฮงแน่ค่ะ หลังจากที่ตรวจสอบดวงชะตานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานก็พบว่าดวงของชาวราศีมังกรถือว่าดี โดยเฉพาะช่วง สาม เดือนแรกของปี ส่วนช่วงหลังจากนั้นขอให้ชาวราศีมังกรเตรียมผ้าซับเหงื่อเอาไว้ได้เลยค่ะ เพราะจากไตรมาสแรกได้ผ่านไปแล้ว งานจะหนักแบบจัดเต็ม จะต้องเหนื่อยแบบจัดเต็มเช่นเดียวกันแต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะความสำเร็จนั้นมากมายคุ้มค่าอย่างแน่นอน การงานหรือธุรกิจการค้าจะคล่องตัวมากขึ้น หากอยากจะทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำนะคะ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่สำเร็จสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นราศีที่มีโอกาสรวยมากขึ้นนะคะ หลังปีใหม่นี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน จะหาเงินได้มากขึ้นมีโอกาสได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก หากยิ่งขยันยิ่งทำมาก ก็จะยิ่งได้มากเป็นเงาตามตัว ส่วนเรื่องโชคลาภลาภลอยลาภจากการเสี่ยงดวงนั้นมีโอกาสได้บ้างค่ะ แต่ก็ได้แบบกรุบกริบพอหอมปากหอมคอ พอเป็นขวัญกำลังใจให้ได้ใช้ชีวิตต่อไปค่ะ คนมีคู่แล้ว แม้ว่าบางทีจะมีเหมือกันบ้างในบางจังหวะ แต่ก็ไม่อาจทำให้ความรักความสัมพันธ์ห่างเหินกันไปได้ คุณและคนรักจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันในทุกด้านเป็นอย่างดีค่ะ ใครที่ยังโสดอยู่มีโอกาสเกิดอาการปิ๊งปังใครบางคนที่ทำงานร่วมกัน หรืออาจจะสปาร์คเพราะการได้อยู่ใกล้ชิดใครบางคน แต่อาจจะยังเป็นช่วงของการทำความรู้จักกันในขั้นต้นเท่านั้นนะคะ ให้ระวังความเครียดจากการตั้งใจทำงานมากจนเกินไป แล้วก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางเอาไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมกันบ้างค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ ดวงการเงินดี ราศีเศรษฐีป้ายแดง ปีหน้าฟ้าใหม่ชีวิตก็เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ ความสำเร็จความสมหวังและความก้าวหน้า จะพุ่งตรงมาที่ชาวราศีกุมอย่างต่อเนื่อง ดวงชะตาโดยรวมถือว่าดีขึ้นมาก อย่างเรื่องการงานก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ชาวราศีกุมชื่นใจสุดๆ เพราะดวงมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน แบบชนิดที่ตัวเองก็คาดไม่ถึงนะคะ จนทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หากใครทำการค้าขายก็จะมีโอกาสสมหวังในเรื่องของผลประกอบการอย่างมาก แต่จะเหนื่อยหน่อย เพราะจะมีลูกค้าเข้ามาจนรับออเดอร์แทบไม่ทันเลยค่ะ ดวงดีขั้นสุดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดวงขึ้น จะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะทุกอย่าง โดยเฉพาะคนที่ทำการค้าการขาย จะหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากเกินความคาดหมายค่ะ ใครมีคู่แล้ว คนรักเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าคู่รัก เพราะความเสน่หามันจืดจางไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ความเป็นมิตร ที่จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดไปค่ะ คนโสดนะคะ บางทีคุณก็ ละสายตายาวไปซะหน่อยนะคะ มองหาความรักสักไกลลิบเลยค่ะ แต่กลับลืมมองคนดีๆที่อยู่ใกล้ตัวไป บางทีก็ต้องลองสายตาสั้น มองดูคนใกล้ตัวบ้างนะคะ เพื่อจะได้พบรักแท้ที่ตามหามานานค่ะ ตัวคุณเองเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ แต่คนรอบข้างหรือคนในครอบครัวนี่น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่ามีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ แต่ขอให้ชาวราศีกุมไม่ต้องกังวลใจไป เพราะว่าปัญหาเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวจะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆเท่านั้นนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งความสำเร็จและความสมหวัง ความโดดเด่นของชาวราศีมีนนั้นมองมาจากดาวอังคารก็เห็นค่ะ เพราะดวงชะตาของชาวราศีมีนในปี หกห้า โดดเด่นมากๆ ดวงชะตาต่างกับปี สองห้าหกสี่ แบบหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีมีน ดวงชะตาจัดว่าอยู่ในอันดับบ๊วย แต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดอยู่ในอันดับท็อปค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการงานค่อนข้างเจริญก้าวหน้าดีมากๆเลยนะคะ หากใครอยากจะย้ายงานออกงานก็มีโอกาสพุ่งตัวไปที่ใหม่สมใจปรารถนา สิ่งไหนที่เคยเป็นอุปสรรคก็จะค่อยๆหายไป ไม่ว่าจะทำงานแนวไหน จะทำงานประจำ หรือทำงานอิสระ ธุรกิจส่วนตัว ก็ล้วนแล้วแต่จะปังกันทั่วหน้าค่ะ หากทำงานไหนอยู่ โดยเฉพาะงานที่ทำมานาน จะมีโอกาสปังสุดๆ แบบสิบล้อมาฉุดก็ไม่อยู่เลยนะคะ ความสำเร็จสมหวังและความก้าวหน้าจะเข้ามาเยือนในชีวิต บางสิ่งบางอย่างที่ไกลเกินฝัน ที่คิดว่าน่าจะทำไม่ได้ แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จได้แบบงงๆค่ะ ยังสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ แต่ดวงมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่ว มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายรัวๆพอสมควร ขอแนะนำให้ชาวราศีมีน เก็บเงินให้ห่างตัว จะเอาไปฝากในธนาคาร หรือจะนำเงินไปแปรเป็นสิ่งอื่นก็ได้ เพื่อเป็นการแก้เคล็ด หยุดปัญหาเรื่องของทรัพย์รั่วค่ะ คนมีคู่แล้วความสัมพันธ์รักดีมากขึ้น คู่ไหนที่รักกันกลมเกลียวก็จะรักกันมากขึ้นกว่าเก่า หรือถ้าคู่ไหนคุยกันได้ไม่เกินสามคำก็จะดีขึ้น คุยกันได้มากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ใครยังโสดอยู่นะคะ ขอให้เตรียมตัวแต่งสวยแต่งหล่อรอเอาไว้เลยค่ะ เพราะดวงมีโอกาสได้พบรัก เพราะโลกจะเหวี่ยงคนดี โปรไฟล์ดี ฐานะพร้อมมาให้คุณหลังปีใหม่นี้ค่ะ เรื่องของสุขภาพไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่ต้องกังวลใจค่ะ แต่ต้องระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ จากการทำงานหรือความเครียดความวิตกกันบ้าง แต่โดยรวมถือว่าดี ไม่ได้มีโรคภัยใหญ่ๆเข้ามาให้กังวลใจนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสี่ราศีที่มีเกณฑ์เศรษฐีป้ายแดงต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ